โอเคค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MiTan Channel วันนี้นะคะมิเลก็คิดว่ามันน่าจะถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ ที่ช่องเรานะคะ <laughs> ควรจะมีไมค์อัดเสียงได้แล้วนะ เพราะว่าทุกวันนี้ที่มิเลนะใช้การทำคลิปอะไรเนี่ยมิเลใช้เป็นโทรศัพท์ในการอัด แล้วบางครั้งเนี่ยเสียงก็จะมีแบบเบาบ้าง ดังบ้าง แล้วก็มีเสียงแทรกบ้างอะไรอย่างนี้ ก็มิเลก็ไปเจอไมค์ตัวนี้มานะคะ ซึ่งก็เห็นรีวิวหลายๆคนนะ เขาก็บอกว่ามันค่อนข้างที่จะโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้มิเลก็จะมาแบบรีวิวพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนเลยว่า เอ้ยมันโอเคไหมดีจริงหรือเปล่ายังไงบ้าง ไมค์ตัวนี้นะคะ เป็นไมค์ของยี่ห้อ BOYA นะคะ BY-M วัน เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยค่ะ
สิ่งที่เขาให้มาภายในกล่องนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยนะคะ หัวแจ็คทำการเนี่ยค่ะ เชื่อมต่อกับเจ้าสายตัวนี้ในการต่อกับลำโพงนะคะ แล้วก็จะมีถุงผ้ามาให้ แล้วก็คู่มือการใช้ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ฟองน้ำมันจะแยกมาให้ต่างหากนะอันนี้มิเลก็ทำการประกบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม้หนีบก็แยกมาให้นะ อันนี้มิเลก็ทำการสวมลงไปที่ล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มิเลพูดเลยว่าไม้หนีบของเขานะ มีความแข็งแรงมากเพราะเนี่ยดูดิ มิเลแบบมือเดียวอะแทบจะแบบง้างไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมันก็ไม่น่าจะหลุดออกจากเสื้อง่ายๆ สายความยาวนะคะอยู่ที่ หก เมตร สามารถเดินไปเดินมาได้เลย แล้วก็เจ้าตัวอัดเสียงนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันนะคะ สองโหมดก็คือ Camera นะคะ แล้วก็สมาร์ทโฟน ถ้าเราจะใช้กล้องตัวใหญ่อัด เราก็ต้องเลื่อนขึ้นไปเลื่อนสุด ถ้าเกิดเราจะใช้สมาร์ทโฟนในการอัดนะคะ หรือว่าจะทำการปิดเครื่องก็คือต้องลงสุดเช่นกันค่ะ ถ้าเราอัดใน Camera แต่ว่าเราเปิดโหมดสมาร์ทโฟนก็จะไม่มีเสียง หรือเราใช้สมาร์ทโฟนอัดแต่เราเลื่อนไปที่ Camera ก็ไม่มีเสียงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้างในเขาก็จะให้ถาดมานะคะ ถาดก็แยกออกมาเหมือนกัน แต่ว่ามิเลก็ทำการหมุนเปิดปิดนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ใส่ฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปสู่สู่ช่วงทดสอบเสียงกันเลย
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงทดสอบเสียงกันนะคะ ซึ่งเสียงตอนนี้ที่ทุกคนได้ยินคือเป็นเสียงของอ่าไมค์ของสมาร์ทโฟนของมิเลเองที่แบบไม่ได้ใช้ไมค์ของ BOYA แต่อย่างใด เดี๋ยวจะลองให้เปรียบเทียบกับเสียงที่ใช้อ่าไมค์ของ BOYA กันนะคะ
โอเคค่ะ การทดสอบแบบแรกนะคะ ก็คือมิเลจะ วางไมค์ไว้ระดับเนี่ยค่ะ ตรงคอเสื้อ ประมาณนี้ค่ะ เสียงเป็นไงคะ เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อกี้ที่ใช้ไมค์ของสมาร์ทโฟนในการอัดโดยตรงไม่ได้ต่อไมค์ของ BOYA
ก็เสียงจะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ มิเลจะทำการทดสอบเสียงนะคะ ในระดับที่สองก็คือ บริเวณอ่า หน้าอกหรือว่าวางไว้บนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้ เพราะว่าในคู่มือนะเขาก็เขียนแนะนำด้วยว่า บริเวณที่ไมค์นะคะ จะอัดเสียงได้ดีที่สุดแนะนำเป็น ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนห่างจากใบหน้านะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเสียงนะคะที่อยู่ในบริเวณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซน แล้วก็อยู่บริเวณหน้าอกนะคะ หรือว่าทุกคนก็จะสามารถตั้งไว้บนโต๊ะก็ได้นะ สำหรับบางคนที่แบบรีวิวสินค้า หรือว่ารีวิวการทำอาหารอะไรแบบนี้ที่จะต้องเดินไปเดินมา ที่แบบไม่อยากให้ไมค์แบบติดอยู่กับตัว หรือไม่อยากให้ใครเห็นไมค์นะคะ
แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่น่าสนใจของเจ้าไมค์ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามันสามารถบันทึกได้ยังเสียงที่แบบเล็กๆ อย่างการทำ ASMR ได้ด้วย ASMR นะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นในแบบหน้าเฟซหรือว่าหน้า YouTube นะคะ ซึ่งมันจะเป็นการใช้เสียงในการขับกล่อมให้แบบคนที่หลับยากหลับง่ายขึ้น อันเนี้ยมิเลใช้ง่ายๆเลยก็คือซองที่มิเลนะคะ แกะไมค์ออกมาค่ะ เดี๋ยวทุกคนลองฟังกันดูนะคะ เป็นไงคะทุกคน พอได้ไหม ฝันดีกันนะคะ
ทุกคนเข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ แล้วก็สรุปกันเลยนะคะ เจ้าไมค์ BOYA BY-M วัน อ้าวหันผิดด้าน <laughs> ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ มิเลซื้อมานะคะ ในราคา สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ อยู่ในงบหลักร้อยเท่านั้นเอง ซึ่งก็ราคาก็มิเลตีว่าเป็น สามร้อย บาทละกันเนาะ เดี๋ยวมิเลจะขึ้นร้านนะคะที่มิเลสั่งใน Lazada นะคะ ให้ไว้ตรงนี้เลย และที่สำคัญก็คือว่าร้านนี้นะเห็นเขาบอกว่ามันเป็นของแท้ด้วย เพราะว่าสามารถนี่เช็คได้เลยว่าของแท้หรือของปลอม มิเลเช็คไม่เป็นหรอก แต่มิเลไปอ่านคอมเมนต์มาคนอื่นเขาบอกว่าเช็คแล้วเป็นของจริง <laughs> ส่วนบางร้านที่มิเลเห็นนะ ราคาที่แบบต่ำกว่า สองร้อย ก็มีนะ แบบร้อยกว่าบาท ซึ่งนี้เลยว่าบางอย่างถ้าราคามันไม่น่าเชื่อถืออะ มันอาจจะเป็นของเก๊หรือของปลอมก็ได้นะ เวลาเลือกก็เลือกดีๆกันนะทุกคน เพราะไหนๆเราก็เสียตังค์แล้วเพิ่มอีกไม่กี่บาทเราได้ของแท้แล้วเราแบบใช้คุณประโยชน์มันแบบคุ้มค่า มิเลยว่าเออมันก็คุ้มค่าที่แบบ จะ
เสียเยอะกว่าตั้งแต่แรกก็ประมาณนี้นะคะทุกคนมิเลนะคะเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้หรือว่าเก่งในเรื่องไมค์หรือเรื่องเทคโนโลยีด้านนี้เท่าไหร่แต่ว่าก็อยากจะทำให้เพื่อนๆทุกคนนะคะได้ลองดูกันเพราะว่าเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่แบบเพิ่งอยากจะหัดทำ YouTube หรือว่าอยากลองเล่นอ่า YouTube ดูว่าควรจะใช้ไมค์อะไรยังไง ประมาณนี้นะคะก็ วันนี้ไปแล้วค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะในการประกอบการตัดสินใจนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ทุกๆคนคะเมื่อกี้มิเลลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าเวลาที่เราอะค่ะทำการเนี่ยเสียบไมค์เรียบร้อยแล้วกับโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องอยากรู้เป็นธรรมดาใช่ไหมคะว่าเสียงของเรานะคะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราแล้วหรือยังพอมิเลลองอัดเสร็จปุ๊บมิเลก็กดเปิดฟังเลยพอมิเลกดเล่นคลิปแล้วปรากฏว่าคลิปของมิเลไม่มีเสียงก็เลยทำให้มิเลเข้าใจผิดว่าไมค์ของมิเลนะคะไม่เชื่อมต่อกับกล้องแต่ที่ไหนได้ทุกคนเราต้องถอดสายแจ็คที่ตูดโทรศัพท์ก่อนนะคะทุกคนเพราะถ้าเราไม่ถอดสายแจ็คที่ตูดโทรศัพท์ของเรามันก็จะทำงานในระบบของหูฟังมันก็เลยไม่มีเสียงออกมาเพราะฉะนั้นเราต้องถอดก่อนนะคะแล้วก็ลองฟังเสียงของเรานะคะว่าเสียงของเราเข้าโทรศัพท์แล้วหรือยังถ้าเข้าแล้วก็ถือว่าโอเคแต่สำหรับใครที่แบบเฮ้ยพี่หนูก็ถอดสายอะไรอะที่ตูดโทรศัพท์ออกแล้วนะแต่ทำไมฟังเสียงตัวเองแล้วยังไม่มีเสียงอาจจะเป็นที่เราอะลืมเปลี่ยนจากคาเมล่าเป็นสมาร์ทโฟนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะคะก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแต่ถ้าเราเลื่อนแล้วถอดสาย ไอสายแจ็คแล้วแต่ก็ยังไม่มีเสียงของเราอันนี้ก็อาจจะเป็นที่แบบสินค้าอาจจะมีปัญหาก็ลองปรึกษากับทางร้านได้เราได้นะคะส่วน ก็อยากจะบอกแค่นี้แหละ มิเลก็จะพยายามตั้งใจทำคลิปต่อๆไปนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจกันไปนานๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปจริงๆแล้ว <laughs> บ๊ายบายรักทุกคนนะ